สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาตามน้องตุ๊กนะครับ หรือเจ๊ตุ๊กไอ้ไข่นะครับ วันนี้เนาะ มาดูว่าน้องตุ๊กได้เลขหรือยังนะครับเนาะ วันนี้น้องตุ๊กก็แก้บนไอ้ไข่อีกแล้วนะครับเนาะ ก็ ต้องบอกว่ามีโชคทุกวันนะครับเนาะสำหรับน้องตุ๊กนะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามทาง กลุ่มและก็ทางเพจก็น่าจะ มีโชคตามน้องตุ๊กนะครับ ก็ เดี๋ยวน้องตุ๊กกำลังแก้บนน้ำแดงเนาะ อีกสักครู่ไปติดตามกันว่า น้องตุ๊กได้ เลขหรือยังนะครับ
ติ
สวัสดีครับน้องตุ๊ก โอ้ยังไงเนาะน้องตุ๊กช่วงนี้
<laughs>
ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ยังมีโชคเรื่อยๆเนาะ
จ้ามีโชครายวัน
อืม รายวันมีเข้าทุกวันเลยเนาะเพื่อน เอฟ ซีเนาะ
จ้า
วันนี้ก็แก้บนอีกแล้ว
จ้าแก้บน
อ๋อ
น้ำแดงเก้าสิบเก้าขวด
เก้าสิบเก้าขวดอ๋อ ได้ข่าวว่างวดนี้น้องตุ๊กไปคำชะโนดมา
จ้า
แล้วไปบนอะไรไหม
ไปขอ ไปบนไปขอสิบแปดล้าน
อ๋อ
จ้าเข้าไปก็ไปขอเลยสิบแปดล้าน
เหรอ อืม
ไม่ได้ขอน้อยขอเยอะ
<laughs> เออเนาะเอาทีเดียวเลยให้คุ้ม
จ้า
นะรายวันก็ถือว่า
สิบแปดล้าน
ก็ไม่ได้น้อยเนาะรายวันก็ถูกทุกวันอยู่แล้ว
จ้า
อ่าแล้ว ยังไงครับเล่านิดนึงบรรยากาศหรือว่าตัวเลขความฝันเป็นยังไงมั่ง
ความฝันไม่ได้ฝันอะไรจ้ะแต่ว่ามันได้มีโอกาสอยากไป วัดคำชะโนดเนาะก็เลยพาครอบครัวไป
อืม อืม
เพื่อไปหา โชคลาภ
เนาะ
จ้ะไปบนบาน
อืม
ไว้ เผื่อถ้ามีบุญวาสนาจริงก็จะ เขาก็จะให้สมหวังแหละสิบแปดล้าน
อืม
จ้ะแล้วก็บนไว้ว่าถ้าสมมติว่าได้สิบแปดล้านจริงแปดล้านก็จะทำบุญหมดเลย จะไม่เอาใส่กระเป๋าสักบาทเลยแปดล้านนี้ส่วนสิบล้านก็ขอเก็บไว้ดูแลครอบครัว
อ๋อ อืม อืม
จ้ะ
อืม
ถ้าบุญบารมีที่เคยสร้างไว้เขาให้ก็จะได้ <laughs> นะ
อืม แล้วยังไงครับก็ไปจุดธูปขอ
จ้าไปจุดธูปขอกับ นางรำข้างนางรำที่เขารำถวาย
อืม อืม
ก็ไปจุดธูปแล้วก็บนตามที่เราต้องการ ให้เขาช่วยเนาะ
อืม
ก็ได้อยู่ สองหนึ่งห้าจ้ะ
อ๋อ
สองหนึ่งห้าพอออกจากคำชะโนดเสร็จมันก็จะมีคนแก่เขาไม่ได้เรียกให้เราไปซื้อหรอกจ้ะเราก็เดินไปเห็นคนแก่ขายลอตเตอรี่ก็เดินไปก็ไปเห็นสามชุดสิบแปดล้านก็ตัวที่เราจุดเรียงกันเลยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
จ้ะถ้าบุญวาสนาได้ก็จะได้
เหรอ
<laughs> จ้ะ
อืมไปเจอพอดีเนาะ
จ้ะ
อืม อืมก็กะถ้าถูกก็ต้องไปแก้บนใช่ไหมที่นู่น
จ้าแก้บน
อืม
แก้บนแล้วก็ทำบุญ
ก็ถือ อืมอืมอืม
จ้าทำบุญแปดล้านนั่นแหละ
เนาะ
<laughs> จ้า
เออ ก็ขอให้ได้เนาะ
จ้า
แล้วก็ถ้าเพื่อน เอฟ ซี ดูก็เผื่อจะหาเนาะเออ
หาไว้
เนาะเผื่อติดไว้
เลขก็สวยอยู่นะ
อืม
สวย สองหนึ่ง เนี่ย
อืม
สวย สองหนึ่งนี่แบบ มันมายังไงมันเหมือนเลขรายวันก็มาบ่อยมาก สองหนึ่งเนี่ย ช่วงเนี้ยตั้งแต่ไป
อืมจริงจริง
วัดคำชะโนดมา มันก็มาเรื่อยๆเรื่อย
อืมอืมแต่นี่คือรัฐบาลไทยเนาะ
ๆมัน จ้านี่รัฐบาลไทย
อ๋อ เนาะแล้วส่วนรายวันวันนี้ก็น่าจะเพื่อน เอฟ ซี ในกลุ่มก็น่าจะรู้อะเนาะ
จ้า ขอหวยลาวเนาะ
อืม
คนในกลุ่มก็มี
อ๋อ อ๋อหวยลาววันนี้
จ้า
อืมเลขมาตรงกันหรือเปล่า
ตรงกัน
เนอะ
<laughs> จ้า
อ๋อเอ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 อก็ก็ถือว่าเดี๋ยวถ้ามีโชคก็คงได้กลับไปอีกรอบเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมไปแก้บนทำบุญไปเลยเดินสายในตัวเนาะ
จ้า
อืม
เดี๋ยวก็จะเดินทำบุญเก้าวัด
อืมอืม
จ้า ก่อนหวยออกนี่แหละ
อืม เนาะ
จ้า
อืมก็แค่นั้นเนาะน้องตุ๊ก
ค่ะ
วันนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ
ยัง
อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ย้ำตัวเลขนิดนึง
<laughs> จ้า
ตัวเลขเนาะที่ไปได้มาจากคำชะโนดเนาะเผื่อเพื่อน
จ้าสองหนึ่งห้า จ้ะ
สองหนึ่งห้า
จ้า
อ๋ออ่ะเผื่อเพื่อน เอฟ ซี จะไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เออ
ลองดูมองไม่เห็น
ถ้า
เผื่อ
อืม
มีโชคด้วยกัน
อืม
<laughs>
ไม่ได้สิบแปดล้านก็ได้สองตัวก็ยังดีนะ
จ้า <laughs> สิบแปดล้านนั่นแหละ
<laughs>
บนเขาว่าสิบแปดล้าน <laughs> จ้า
เออเออเออเนาะ เออไม่แน่แบบเนาะอืมงั้นอ่ะงั้นงั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเผื่อฝันดียังไงไอ้ไข่มาย้ำตัวไหนก็อาจจะได้มาตามอีกทีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตุ๊กนะครับหรือว่าเจ๊ตุ๊กไอ้ไข่นะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะที่ยังร่วมบุญสร้างโบสถ์กันตลอดมานะครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้นะครับว่ามาดูกันว่าน้องตุ๊กนะจะได้สิบแปดล้าน
จะได้สิบแปดล้านจริงไหม
เออจริงไหมนะครับจะได้ไปแก้บนอีกรอบมา
<laughs> แล้วใช่ แล้วจะเอาเงินมาทำบุญจริงไหม
เออนะครับหรือว่าเพื่อน เอฟ ซี คนไหนจะได้หรือเปล่าเนาะ
<laughs> จ้า
เออก็ขอให้มีคนสมหวังแล้วกันเนาะก็ขอให้ไอ้ไข่ดลบันดาลให้เข้าปังๆเนาะเผื่อท่านใดจะไปเล่นรายวันก่อนก็ลองดูนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องตุ๊กนะครับสวัสดีครับ